โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Double Gamer นะครับผมอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้พลังเนี่ยครับไอ้มันอ่านว่าอะไรอ่ะโชเล่เซนซีเหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะไอ้พลังไอ้นี้แหละเออผมแบบ ได้มาสดๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ยังไม่เคยแบบได้ skill ไอ้อะไรมาเหมือนกันนะครับผมอ่าอันแรกก็คือใช้ไฟ yellow นะครับผมแล้วก็ใช้ไฟ rainbow ไฟ blue นะครับผมอ่าผมได้มาสดๆเลยได้จากร้านค้า Arena พี วี พี นะครับผมไอ้ไฟ blue ยี่สิบห้า point นะครับผมส่วนไฟ rainbow หนึ่งร้อย point แล้วก็ไฟ yellow ก็ห้าสิบ point นะครับผมอ่าแล้วก็ให้เรานะครับ เอามาที่ไอตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไอเอ้ยมันลืมมันต้องมีแท็บเล็ตด้วยเออแท็บเล็ตได้จากการสุ่มนะครับผมสุ่มอันนี้แหละ กดเลยนี่พลัง special ใหม่โอ้ไปรีวิว skill กันเลยท่านผู้ชม อืมจะไปดูกันก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนี่เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับผมอ่ะ เริ่มที่ skill Z เป็นการเอ่อฮะฮะ อะไรอ่ะเออระเบิดตุ้มนะครับนิดเดียวนะครับผมผมจะเปิดเสียงก่อนมันมีเสียงไหม อ๋อเป็นการแบบเหมือนเหมือนแบบปล่อยกระดาษไปนะครับผมเอากูแตก โอ้โห อ่าเป็นการปล่อยกระดาษนะครับผมเมื่อกี้อ่ะเออแล้วก็ skill X ล่ะ เออเป็นการสิขี่ขี่สเก็ตไปยัดเออไม่ใช่ ขี่ กระดาษนะครับผม paper porter อ่า ส่วน skill C นะครับผม เออเป็นการแบบ อะไรสักอย่างเอากระดาษลงมาทับคออีกระดาษ เอ สี่ นะครับผมมา ส่วน V ฮะ ทำอะไรอ่ะเออเออ The Sim หรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ยอุ้ยอุ้ยตายเลยอุ้ย โคตรเท่แล้ว F อ่ะ F มีไหม โอ้ย F เป็นการแปลงร่างทุกคน อุ้ยอะไรวะเนี่ย เซนเซ่ อุ้ย เปิดเพลงไททันเฮ้ย อุ้ยเป็นกอริลล่าน้องตัวอะไรเนี่ย โอ้โหกอริลล่าชัดๆกดคลิกธรรมดาได้ด้วยนะครับผมอุ้ยอุ้ยแล้วมีอันนี้ด้วยอ่ะ ผมเห็นพี่โอบิโตะรีวิวแกบอกว่าถ้ามันหมดเราจะตายนะครับเหมือนเราจะเป็นอมตะด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill นะ อ่ะแล้วลองให้มันตีนะครับโอ้ถึกเยอะแซด วู้กอริลลา X เอากระทืบนะครับ C เป็นการโยนก้อนหิน V ล่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อุปาเปอุปาเปอุปดูปปูปาปา เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยมันแปลงร่างแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อก็เท่เลยอ่ะเออ เฮ้ย มาว่ะเฮ้อ อ่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปผมจะไปหาแบบพลังเออสั่งตายให้ได้เลยนะผมผม เอ เอฟ เค อยู่โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับอ่า ไปแล้วจ้ามีแค่นี้อ่ะรีวิวโคตรเร็วเลยนี่